ผมก็ทำข้อสอบเสร็จไปแล้ววิชานี้
กี่วัน
คาบแรกวันนี้สอบวิชานี้ครับผมวันนี้ครับนอกผมก็กำลังเล่นโทรศัพท์พักอยู่ข้างในเตรียมตัวหลังเที่ยงก็จะเรียนอีกของผมก็เหลือแค่วิชาเดียวแล้วครับสอบเหลือแค่วิชาเดียวแล้ว ไม่น่าฝนตกนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยฝนก็ตกหนักเลยแต่ก็หยุดแล้วหมดแล้วพอแล้วฝนไม่น่าตกแล้วเออผมจะมา เล่นต่อเออ โอ้โอ้โอ้
สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณตีหกครึ่งแล้ว
นี่ผมนาฬิกา
วันนี้นะครับผมก็จะ ถ่ายชีวิตประจำวันของผมเอง ตอนนี้ผมก็ถ่ายตั้งแต่ตอนตื่นนอนเลยครับผม ดูสักหน่อยที่ห้องนอน ว่าเป็นยังไง นี่ห้องที่นอนของผมครับผมตรงนี้
อ๋อครับ โอเค
ได้หลวงก็หนูจ๊ะ น้องไงลูก
เอาสลัดครับผม
ตลาดได้จ้า
อันไหน
เตรียมตัวที่จะเรียนออนไลน์ แล้วก็ผมก็เตรียมตัวสอบด้วย ซึ่งผมก็ได้เตรียม โน้ตบุ๊กในการเรียนออนไลน์ของน้องผมเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ออกก่อน โอเคครับผมนะ โอเค ซึ่งผมนะก็จะ เริ่มสอบตอนเวลาตีแปดครึ่งก็เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีของน้องผมก็ จะเรียนแปดครึ่งเลยครับก็สิบห้านาทีไม่เป็นไรตอนนี้เตรียมเตรียมตัวจะเล่นจะอะไรก่อนก็ได้ อืมเตรียมตัว ผมก็สอบนะผม หนังสือ อ่านไปก็เสียเวลาเปล่าเอาทำไมหนักสมองนะ ไม่อ่านเตรียมตัวเออเตรียมตัวสอบเลยเดาๆไปเลย ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมผมจะได้ ได้คะแนนเยอะๆได้เกรดเยอะๆสักหน่อย
เนี่ยตอนนี้ผมก็เตรียม ไว้เรียบร้อยแล้ว ของน้องผมก็เตรียมมาแล้วผมใกล้จะสอบแล้ว เตรียมตัว ผมก็ทำข้อสอบเสร็จไปแล้ววิชานี้
กี่วัน
คาบแรกวันนี้สอบวิชานี้ครับผม สุขศึกษา นี่ครับผมเสร็จแล้ว ซึ่งก็เห็นครับผมว่าคะแนนได้เท่าไหร่ เห็นครับผมว่าคะแนนได้เท่าไหร่เรามาดูกันเลยครับนี่ครับผม ข้อสอบปลายภาคสุขศึกษา ดูคะแนน ตกใจนะผม สี่สิบแปดเต็มหกสิบ ว้าว ก็ถือว่าน่าจะผ่านนะครับผม ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่
นี่หรอ
ได้สี่สิบสอง
ผ่าน
ก็ถือว่าผ่านนะครับไอ้นี่สี่สิบเจ็ดโอ้โหสุดยอดเลย
เป็นแล้วคนนี้
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด
เอสโซ
subscribe ด้วยนะผม
สี่สี่โบอีกตั้ง
โอเค ตอนนี้ก็ได้พักซะหน่อยแล้วไป สอบเสร็จแล้วครับใกล้นะครับจะถึงตีสิบเอ็ดครึ่งแล้ว ก็ส่งข้อสอบไปเรียบร้อยแล้วเห็นคะแนนแล้ว ตกใจแล้วผมได้สามสิบสามเต็มห้าสิบห้า คิดแล้วก็ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม น่าจะผ่านเลยสามสิบห้าไม่เป็นไรอย่าไปคิดมากครับผม โอเคตอนนี้ก็ จะตีสิบเอ็ด ครึ่งแล้วก็ อาจจะได้กินอาหารเที่ยงแล้วไปกินข้าวบางครั้งเลยได้พักแล้วเย่ ตอนนี้ครับน้องผมก็กำลังเล่นโทรศัพท์พักอยู่ข้างในเตรียมตัวหลังเที่ยงก็จะเรียนอีกของผมก็เหลืออีกแค่วิชาเดียวแล้วครับสอบเหลือแค่วิชาเดียวแล้ว ตอนเที่ยงนี่ก็พักชั่วโมงครึ่งของผมของผมโอเคตอนนี้ก็ รีบไปกินข้าวก่อนเลย โอเคครับผมไป ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา ประมาณตีสองครึ่งนะครับผมตอนบ่าย ซึ่งผมนะครับก็ยังสอบไม่เสร็จทีครับผมยังเหลืออีกวิชาเดียว จะเริ่มสอบตอนตีสามครับผม ให้เวลาสอบชั่วโมงหนึ่งสอบเสร็จประมาณตีสี่ครับผม เลยครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเออออกกำลังกายก่อนดีกว่า นะโอเค เดี๋ยวจะออกกำลังกายสักหน่อย แล้วก็เตรียมตัวสอบวิชาต่อไปวิชาสุดท้ายแล้ว เย่ สุดยอดครับผมเมื่อกี้ครับผม มีพัสดุมาส่งหน้าบ้านเดี๋ยวนี้ครับซึ่งผมก็ไปรับเรียบร้อยแล้ว รับมาก็จะได้ไอ้นี้ครับผม นี่ แต่เราก็ได้แกะเรียบร้อยแล้วนี่ไง อยู่ข้างในครับผม อยู่ข้างในครับผม จะเป็นอะไรเรามาดูกันเลย นี่ไง
โดนเสา
นี่ไง
ไปโยนไปโดนเสาทีก็มัน
เกือบไปแล้วนั้นเกือบไปแล้วตรงนี้ครับผม
สีมั้ง
นี่ไงโอ้โหมีกี่อันหนึ่ง สอง สาม
สี
สี่ โอ้สีชมพูสีแดง สี
เฮ้ยอันนี้เย็นสีเทา
สี สีเทาไอ้นั้นสีอะไรดีวะเออไม่รู้เหมือนกัน
สีชมพูไง
เออเพียบเลยว้าวสุดยอด
ไม่นี่สีเขียว
เยี่ยม
ที่บ้านพอไปอยู่ข้างในมันเป็นสีเขียว ไหนลองดู โอ้
ลองดูสิ
สีเขียวอ่ะพอมาอยู่ข้างใน
เออมันสีเขียวยังไง อ๋อนี่เหรอแถวๆนี้สีเขียวหรือเปล่านี่นะ
สีเขียว
เออนะ เออ
ทำไมเป็นสีเขียว
โอเคผมสอบเสร็จแล้วผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตีสี่แล้วผมเฮ้ย
หน้าจอโทรศัพท์
จริงๆผมก็ส่งข้อสอบไปนานแล้วครับส่งข้อสอบเกือบสิบนาทีแล้วผมส่งไป
มาตอนเด็ก
เออ เออส่งข้อสอบวิชาสุดท้ายไปแล้ว อะไรเหรอ เออ
มาตอนเด็ก
นี่ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวออกไปซื้อของกินที่ตลาดแล้ว เฮ้ยดีใจจังเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็ ก่อนที่จะไปข้างนอกกันเราก็ได้มาหน้าหมู่บ้านครับผม หน้าหมู่บ้านนี่เอง นี่ไงหน้าหมู่บ้าน เราก็จะมาซักผ้ากันนะผม มาซักผ้าที่ตู้ซักผ้าตรงนี้ ได้ไหม ตรงนู้นเต็มหมดเลยอันนี้ เออไม่รู้จะซักได้ไหมครับ นี่ครับผม นี่ไงเราจะมาซัก ผ้า ผ้าอันนี้ผ้าห่มแล้วผ้าปูที่นอนนะ อันนี้ผ้าห่มเหรอ หรือว่าผ้าปูที่นอน เออนั่นแหละครับ ที่ได้มาวันนี้ ก็จะเอามา ซักก่อนเลย หยอดเหรียญตรงนี้ใช่ไหมครับ หยอดยี่สิบนั่นไงยี่สิบไอ้นี้ไม่ติดสิบบาทแล้วก็ ยี่สิบแล้ว ใช่ไหม คือนี่เรา เราก็ใส่น้ำยาไปแล้วครับ มันจะหมุนไหม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึง ตลาดแล้วผมตลาดใต้สะพานครับผมนี่ ซึ่งตลาดนี้นะก็ไม่ได้เปิดทุกวันนะผม วันนี้เป็นวันพฤหัสตลาดนี้ เห็นว่าจะเปิดวันจันทร์พฤหัสแล้วก็เสาร์ครับผมเปิดสามวัน วันนี้เป็นวันพฤหัสโอเคเปิดโอเคมาได้ เข้าไปดูท้องฟ้าแล้วก็ ไม่น่าฝนตกนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยฝนก็ตกหนักเลยแต่ก็หยุดแล้วหมดแล้วพอแล้วฝนไม่น่าตกแล้วเออถ้าฝนตกอย่างนี้เอ้ยไม่เอาแล้วฝนตก โอเค
รูปเลือกก้าไล่มันนั่งหูเรื่องแบบพี่น้อง ครับนั่นแหละก็เรียกตะเกียบดีพี่น้อง ตะเกียบดีที่กา ครับก็เรียกตะเกียบดีอยู่ที่ก้าครับ เออมาอยู่ที่ข้อก็ยังเรื่อง นั่นแหละ ลูกกันลูกอยู่หลัง
นี่ผมตอนนี้เราก็ซื้อของที่ใต้สะพานเสร็จแล้วขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็จะเตรียมตัวกลับบ้านต่อเลยครับ ตอนนี้แล้วก็มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วซึ่งเราก็ได้ก่อนไปแล้วก็ มาซักผ้าที่นี่ตอนนี้เราก็จะมาเก็บแล้วครับผม ดูสิมันจะเสร็จยัง เสร็จยังอ่ะ ตรงนี้เหมือนเสร็จแล้ว แค่ยัง ดูนะก็เหมือน สักนิดเดียวนะ ก็แต่เก็บรถได้ไหม โอ เคเก็บผ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะ รีบกลับบ้านไปหาน้องก่อนเลยใช่ไหม เปิดประตูครับผม อืม โอเค รีบไปหาน้องก่อนเลยจะอยู่กันยังไงนะ เออ ถึงบ้านแล้วผมเปิดประตู ตอนนี้นะครับเวลา ตีหกกว่าๆแล้ว ใกล้จะหกสิบนาทีแล้วตอนนี้ ซึ่งก็เป็นตอนเย็นแล้วเราก็ไม่ได้ไปไหน ซึ่งในบ้านนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้วผม น้องผมกับแม่ผมก็เล่นกันข้างนอก คนหนึ่งก็กำลัง กระโดดกระโดดอยู่ ว้าวโอ้ ส่วนแม่ผมกับน้องผมอีกคนก็กำลัง เล่นแบดมินตัน เออ โอเคเดี๋ยวผมจะมา เล่นต่อเออ โอ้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 คนนี้เนาะ ว้าว เปิดไฟแล้วผมนี่ ไฟรั้วกับไฟหน้าบ้านนี่ผม ไฟตรงนี้นะผม นี่ ปิด เดี๋ยวมันจะเปิด ดูนะครับ เปิดแล้วนี่ไงไฟตรงนี้ แล้วก็ออกมา รอบๆบ้านเลย นี่ครับผมมีไฟเพียบผมไอ้นี่เป็นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ผม นี่ไงโซลาร์เซลล์ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นั่นนะผม สว่างแล้วผมจาก สายเสียบตรงนั้นนี่ไงครับผมแผงโซลาร์เซลล์นี่ครับผมเพียบนะครับผมไฟ นั่นนะผม นั่นนั่น อย่างเงี้ยนะผม แถวนี้มันยากเยอะเกินพยายามอย่าไปดีกว่า ยิ่งตอนนี้ก็ยิ่ง มืดๆอยู่ด้วยไม่ค่อยอยากไปน่ากลัว ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผม อะไรอ่ะ เออตีนะตีนะ ไหนดูดิตีกันยังไง โอ้ย
ไอ ไฟ
ไฟนี่ครับผม ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ ไม่เปลือง
เรื่อง
เงินแล้วผมแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาจากดวงอาทิตย์ข้างบนก็มี นั่นไงสว่างเลยนี่ แล้วก็นี่ ตรงนั้นก็มีครับผม เยอะเลย นั่นนะผม ตรงนี้ ซึ่งนี่ก็เป็น ผ้าที่เราเอาไปซัก หน้าหมู่บ้านนะผม สี่อันหนึ่งสอง สามสี่แล้วก็มา ตากกันตอนนี้ ก็เกือบแห้งเลยเกือบแห้งเลยนิดเดียวแป๊บเดียว พรุ่งนี้ตอนเช้าก็น่าจะแห้งแล้วผม เออได้ ว้าวสุดยอด แล้วก็โอ้ยสุดยอดเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึง ก็ประมาณตีแปดครึ่งแล้วผมซึ่งผมก็จะไป สวดมนต์ก่อนนอนนะผมนะ โอเค โอเคเปิดไฟเรียบร้อยแล้ว คือเตรียมตัวเลยนี่ครับผมห้องพระของผม นี่ครับเราจะมาสวดมนต์กันที่นี่ โอเค เตรียมตัวเลย โอเคครับไปเดี๋ยวขอสวดมนต์ก่อนให้ผมรอแม่ผมก่อนเตรียมตัวเลยอืม โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีเก้า นิดๆแล้ว นะโอเคก็ถึงเวลาแล้วผม ผมจะเป็นคนที่ทำตามเวลาตามระเบียบผมโอเคตีเก้าแล้วเราก็จะขึ้นไปนอนข้างบนแล้วผมโอเค เดี๋ยวก็จะมาเก็บของมาอะไรก่อนเลย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะผมก็ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งที่ข้างๆผม subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้กันได้เลยครับผม โอเค สำหรับวันนี้นะผมก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ถึงเวลานอนแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณครับ